เมนูแกงหน่อไม้จ้า ใส่ผักกันเด้อ ยังไม่ได้ใส่พริกนะคะ ใส่ผักก่อน พริก เดี๋ยวตักให้เด็กก่อนแล้วค่อยเอาลง หน่อไม้สดๆได้นี่ อันนี้ก็ตักให้คุณฟ้าใสแล้ว นี่พริกที่ตำไว้
ใหญ่กลางดึกเซ็กทับทิกเทย
มาจ้ามาจ้า อันนี้ของเด็ก อันนี้ของผู้ใหญ่
จวดจวด
นะจวดจวดเลยบ่ลูกจวดจวดโอ้ยฮ้อนฮ้อน
อะไรดี อะไรอ่ะ อันนี้
<laughs> กินก็ได้จ้า
มีมัน มีเม็ดเลย